ทดเวลาครึ่งแรกบุรีรัมย์ตัดบอลได้เข้าทางของไมคอนได้บอลแล้วเลือกจ่ายศุภโชคโยกหลอกเฉลิมศักดิ์จนหลักหายแล้วก็ปั่นเข้าไปตีเสมออย่างไว้ลาย สวัสดีครับไม่ได้โม้ผม JOE ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดช้างอารีน่าต้อนรับการมาเยี่ยมของมังกรโล่เงินโปลิศ เทโร นาทีที่ สามสิบ งานเข้าเลยเทโรเลสรีบไปย่ำใส่นฤบดินทร์ครับโอ้โหกรรมการวิ่งมาควักใบเหลืองใบแดงโชว์สิบคนแต่หัววันงานหยาบแล้วเทโรนาที สี่สิบสี่ เอวันโดได้ซัดโดนบล็อกโดยพรรษาบอลตกหน้าดิเกาครับไปกระดกบอลขึ้นจังหวะนี้ดูยึกยักเข้าทางเอกชัยหม่งเข้าไปขอบคุณครับ ทดเวลาครึ่งแรกบุรีรัมย์ตัดบอลได้เข้าทางของไมคอนได้บอลแล้วเลือกจ่ายศุภโชคโยกหลอกเฉลิมศักดิ์จนหลักหายแล้วก็ปั่นเข้าไปตีเสมออย่างไว้ลาย เข้าสู่ครึ่งหลังอ่องทูทะลุช่องออกไปทางด้านขวาให้บอลไปถึงกับไมคอนเข้ากรอบเขตโทษก็ปาดไปอย่างไวว่องหลุดถึงศุภชัยก็ยิงเข้าไปอย่างแคล่วคล่อง นาทีที่ แปดสิบ ศุภโชคให้ศุภชัยกระดกหนีลูกนี้สวยและเปิดบอลเข้าในสุพนัทยึกยักแต่สุดท้ายก็สับไก่สามต่อหนึ่งทันทีตุงตะข่ายเข้าไป นาที แปดสิบสาม จากครึ่งสนามพีระดลโยนสวยจังหวะนี้น้ำหนักพอดีไม่มีล้นอ่องทุลุดเดี่ยวแล้วก็ยิงเลยไม่ต้องสนแต่ว่ายิงไม่ดีพอยังไม่ผ่านกิติพงศ์